อิมแพคชวนร่วมง,งานลอยริมเลกพร้อมชมโชว์บอลลูนนานาชาติ15-17พฤศจิกายนนี้ริมทะเลสาบเมืองทองธานีนางสาวจินตนาพงพักดีผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัท IMPACT Exhibition Management จำกัดกล่าวถึงเทศกาลลอยกระทงปี2567ทาง IMPACT Organizer ได้เตรียมจัดกิจกรรมลอยริมเลกซึ่งเป็นการจัดลอยกระทงสุดยิ่งใหญ่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีเป็นปีที่3โดยปีนี้นอก จากการจัดกิจกรรมเพื่อร่วมสืบสารประเพณีไทยอันดีงามเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมลอยกระทงบริเวณท่าเทียบเรือซึ่งเป็นบงลอยน้ำส่วนตัวแล้วยังมีกิจกรรมไฮไลท์สำคัญเป็นเทศกาลบอลลูนนานาชาติที่จะสร้างสีสันและบรรยากาศที่แปลกใหม่ด้วยการลอยบอลลูนขนาดใหญ่พร้อมชมโชว์การแสดงแสงสีเสียงประกอบการลอยบอลลูนในช่วงกลางคืน โดยงานครั้งนี้ IMPACT ร่วมกับ m i น i ฮอตแอร์บอลลูนเอเชีย bon และผู้สนับสนุนจัดงานได้แก่ก๊าซหงต้อง t ีเครื่องดื่มแบรนด์ Sapporo อุ a P P o R o, ปรกรณ์เครื่องเขียนตรามมา QUIFRAME ROCTEC e GLOBAL รวมถึงพันธมิตรผู้สนับสนุนการจัดงานนำโดยบริษัทบางรอกแลนด์จำกัดมหาชนเทศบาลนครปากเกรด็ดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา Amazing Thailand Line Manrai และล,ะละ ำหนดจัดงานระหว่างวันที่15บหถึงสิพฤศจิกายน2567ณบริเวณลานดินทะเลสาบเมืองทองธานีซึ่งเปิดให้เข้าร่วมงานฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่เวลา16.30ถึง23.00นทั้งนี้สามารถเข้าร่วมสนุกและเพลิดเพลินกับกิจกรรมมากมายตลอด3วันจัดงานพร้อมชมการจัดแสดงวันลูนหลากหลายแบบรวมกว่า 15ตัวที่จะปล่อยลอยสูงเจ0ถึงเมตรนำโดยดาร์ซี่เดอะทีเร็กซ์เจ้าไดโนเสาร์ตัวยิตสีฟ้าสดใสออโต้ Auto, ลูกไดโนเสาร์ที่กำลังฟักจากไขเอมี Amy, แรปเตอร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่สีส้มพลายเผือกช้างตัวโตวนาถุยเจ้าเต่าสีเขียวอูฟูบันนี่เจ้ากระต่ายน้อยแซนโซนต้าอววน,น้องแมวน่ารักเค e r อเมไอทีเจ้ากบตัวเขียวสตอเบอร,บอรี่ลูกโตและใจน้อยหัวใจสีแดงที่รอให้ทุกคนได้มาร่วมถ่ายภาพชมความสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงในโกลหรือการปล่อยไฟสร้างแสงสีไปตามจังหวะดนตรีในช่วงเวลากลางคืนบอลลูนจะเกิดการเรืองแสงถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการแสดงบอลลูนซึ่งมีให้ชมวันละสองรอบรอบแรกเวลา19.00-19.15นถึงนรอบที่สองเวลา2 1 4 5 2 2 0 0ถึงนและยังมีอีกหนึ่งโซนสำคัญที่ห้ามพลาดเช่นกันกับวอลกิ n บอลลูนการนำบอลลูนโดยสารขนาดใหญ่กว่า22เมตรมาเป่าลมให้เกิด เป็นอุโมงขนาดยักษ์ให้คนสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้อีกทั้งยังมีกิจกรรมเบรเ r อร์ปอบชวนตรวจปล่อยจินตนาการผ่านการระบายสีที่มีให้เลือกหลากหลายแบบทั้งกระทงและบอลลูนและสามารถส่งให้เจ้าหน้าที่สแกนภาพอัพโหลดขึ้นจอขนาดใหญ่เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ภายในงานยังมีกิจกรรมความบันเทิงม,มุมดนตรีสดมุมอาหารเครื่องดื่มและสินค้าหลากหลายมากกว่า1 0 0บูธโดยในโซนของ อาหารและเครื่งรองดื่มจะประกอบด้วยสตรีทฟู้ดไทยนานาชาติอาหารทานเล่นก๋วยเตี๋ยวไอศกรีมฟู้ดทรัคเครื่งรองดื่มต่างๆโซนของสินค้าอื่นๆประกอบด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นวินเทจผลิตภัณฑ์กันแดดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของเล่นอาร์ตอยของสะสมิสินค้าแฮนด์เมดเป็นต้นถือเป็นงานที่เหมาะกับทุกคนไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวมาเดี่ยวมาคู่มากลุ่มนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้แต่กลุ่มผู้รักสัตว์เลี้ยงงานนี้ถือเป็นเทปเรนลี่เปิดให้นำสัตว์เลี้ยงเข้างานได้ด้วยอย่างไรก็ตามสำหรับการลอยกระทงได้เปิดพื้นที่ให้สามารถลอยกระทงได้ทั้ง3วันของการจัดงานและสามารถนำกระทงมาเองได้พิมขอความร่วมมือให้ใช้กระทงที่ประดิษฐ์ด้วยวัสดุรักโลก หลายตามธรรมชาติหรือเป็นอาหารของสัตว์น้ําได้หรือจะมาซื้อกระทงที่นา่างานก็มีจําหน่ายในราคาเริ่มต้น80 300บาทซึ่งเป็นกระทงรักโลกกระทงดอกไม้หลากสีกระทงดอกทานตะวันกระทงสีสันสดใสาจากเปลือกข้าวโพดและกระทงเป็ดสุดน่ารักซึ่งทางผู้จัดงานเตรียมไว้รองรับมากถึง4,500ใบโดยคาดว่าตลอด3วันของการจัดงานปีนี้จะมีผู้ร่วมงานมากถึง50,000คน